สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารัก วันนี้ผมจะมาชี้แจงนะเพื่อนๆนะเอาเหตุผลเนี่ยมาบอกเพื่อนๆในเรื่องของเหรียญหล่อเหรียญปั๊มนะ มีอยู่คนหนึ่งนะที่เป็นคุณลุงอ่ะเขาบอกว่าเหรียญปั๊มอ่ะมีหลังพ.ศ. 2500ใช่ไหมเพื่อนๆผมว่าไม่ใช่เพื่อนๆคือผมเนี่ยมีหลักฐานแต่เขาไม่มีหลักฐานคุณลุงไม่มีหลักฐานแล้วก็ยังมีเซียนพระอย่างเงี้ย ก็ไปเหมือนไป บูลลี่แล้วไปทะเลาะกับคุณลุงคนนี้ใช่ไหม ไอ้นี่เดี๋ยวผมให้เหตุผลเลยก็แล้วกันจริงๆอ่ะก็ถูกต้องแล้วที่ทางคุณลุงอ่ะที่เขาพูดอ่ะ เขาพูดไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เราต้องหาเหตุผลหักล้างคุณลุงให้ได้ไม่ใช่ไปทะเลาะกับคุณลุงทะเลาะอย่างนั้นนะผิดเพื่อนๆไปทะเลาะไปบูลลี่คุณลุงอย่างนั้นไม่ได้แล้วไปเม้มว่าคุณลุงอ่ะไม่ได้ก็คือเสียมารยาท ในโลกออนไลน์ไม่ควรไปบูลลี่กันไม่ควรไปอะไรนะใช้ถ้อยคำอะไรที่ไม่สุภาพใช่ไหมฮะ เราต้องหาเหตุหาผลถ้าคุณลุงเขาบอกว่าเฮ้ยเหรียญปั๊มไม่ใช่เพื่อนๆนี่เหรียญปั๊มเพื่อนๆเหรียญปั๊มมันมีตั้งแต่ปีก่อนปี 2500 อยู่แล้วนี่คือให้ดูตัวอย่างนะเหรียญนี่เหรียญแท้เพื่อนๆเหรียญแท้เหรียญแท้เลยฮะ ไอ้ที่เพื่อนๆเห็นน่ะไอ้นั่นเหรียญเก๊ที่เพื่อนๆเห็นน่ะทุกเหรียญนะเพื่อนๆนะที่เพื่อนๆเห็นนะผมเห็นมาแล้วมันเหรียญเก๊ทั้งนั้นพระ25ศตวรรษมันต้องเป็นอย่างนี้ พระ25ศตวรรษอะตอนนั้นน่ะยังไม่ เครื่องปั๊มอะเครื่องปั๊มของประเทศไทยอะยังไม่มี ที่เป็นของโรงกษาปณ์นะยังไม่มีพอไม่มีเขาก็ไปให้เอกชนปั๊มเอกชนก็นี่แหละตามโรงงานตามอะไรเล็กๆอ่ะตามอะไรนะเขาเรียกว่า บางลำพูที่เก่าๆอ่ะเขาเรียกว่า กรุงเทพ แต่ก่อนเขาเรียกพระนครอ่ะเขาเรียกพระนครก็จะมีบางลำพู มีเยาวราชนะเพื่อนๆนะบ้านหม้ออยู่บริเวณแถวๆนั้นวังหลัง ใช่ไหมสนามหลวง แล้วก็ท่าพระจันทร์อยู่แถวนั้นแหละเพื่อนๆไอเหรียญที่ปั๊มเหรียญพวกเนี้ยอยู่ก็อยู่บริเวณแถวๆนั้นแหละแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนนะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆรู้ก็ไม่เป็นไรลองบอกมาหน่อยได้เนี่ย เหรียญปั๊มเพื่อนๆนี่ปี2000อันนี้เหรียญแท้ไอ้ที่เพื่อนๆเห็นน่ะไม่ใช่แท้ไอ้ทั้งเหรียญทองคำเหรียญอะไรไม่ใช่แท้เพื่อนๆเหรียญเงินเหรียญเนื้อชินน่ะพระ25ไม่แท้เพื่อนๆมันจะแท้ได้ยังไงของสมัยก่อนเพื่อนๆมันผลิตปี 2005 แล้วมันจะนูนอย่างนั้นเลยแล้วเพื่อนๆไม่เม้มกันเลยผมเห็นแล้วแบบไม่เม้มเลยเวลาเขาไลฟ์สดเขาอะไรก็นั่งดูอย่างเดียวไอ้ผมอะก็งงไอ้ไปนั่งดูแต่ผมก็นั่งดูนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยไปเม้มในทางเสียหายนะ เรื่องเกี่ยวกับพระไม่เป็นไรมันเป็นสิทธิของแต่ละคนแล้วแต่คุณจะพูดเพราะคุณ ขายของไงใช่ไหมเราก็ไม่ไปบูลลี่กันไม่ไปอะไรกัน แต่ว่าเราก็จะทำคลิปของเราเองเข้าใจไหมทำในช่องของเราเอง เพราะเรามีสิทธิ์ใช่ไหมฮะผมมีสิทธิ์คุณก็มีสิทธิ์คุณจะทำพระเก๊คุณก็มีสิทธิ์เพราะว่าคุณก็ทำช่องของคุณ อีกคนหนึ่งคุณลุงก็มีสิทธิ์ที่จะพูดว่าพระปั๊มมีหลังปี 2005 แต่ผมว่ามันไม่ใช่ คุณต้องมีหลักฐานให้เขาดู ต้องมีเหรียญให้เขาดู ไม่ใช่เอกสารเอกสารมันไม่มีหรอก แล้วคุณไปยื่นเอกสารอะไรมันไม่ใช่เพื่อนๆไม่ใช่ไอ้นี่ผมหาเหตุหาผลนะแล้วก็ตอบให้กับทางคุณได้เข้าใจ แล้วก็ทาง ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะนะที่เขามี พรรคพวกเยอะฝั่งนู้นนะแต่ว่าคุณก็ไม่ได้แบบไม่ได้ไปอะไรนะเขาเรียกว่าไปด่าทอไปอะไรกัน หรือว่าไป อะไรอย่างเงี้ยไปพวกมากลากไปไม่ใช่เพราะทางนู้นมากกว่าไง ไม่ใช่เราต้องหาเหตุหาผลกันใช่ไหมเนี่ยของผมมีผมก็เอาเหตุผลเนี่ยมาบอกเพื่อนๆว่าเหรียญปั๊มมันมีก่อนปี 2000 นี่เนี่ยอันนี้เหรียญแท้เอาหลวงพ่อเงินเนี่ยเพื่อนๆดูหลวงพ่อเงินนี่ผมดูให้ดูตัวอย่างเลยนะก็ผมมีของแท้ผมก็เลยมั่นใจไงเพื่อนๆไม่มั่นใจได้ยังไงอ่ะผมเลยมั่นใจไงเนี่ย ถ้าคุณไม่มีเหรียญแท้คุณไม่มั่นใจหรอกคุณพูดอะไรมันอึดอัดอึดอัดอยู่ในคอหมดเพื่อนๆต่อให้เป็นเซียนระดับเบอร์1เบอร์2นะเพื่อนๆนะแค่มีตังค์เพื่อนๆคุณก็เช่าไปสิมีตังค์คุณเข้าเก๊เล่นเก๊เก๊สวยก็เรื่องของคุณใช่ไหมฮะก็ไม่เป็นไร ไอเราเล่นพระแท้เราอยากสืบทอด วัฒนธรรมแล้วก็ประวัติที่ถูกต้องนี่มาดูช่องผมได้เลยผมทำ list ไว้หมดเป็น playlist เป็นประเภทไว้หมดเลยนะ อย่างเงี้ยแหละผมเอามาคุยหมดแหละเป็นประเภทเป็นประวัติของหลวงพ่อนี่เห็นไหมเหรียญปั๊มมันจะเป็นอย่างนี้เหรียญตอกเพื่อนๆไม่มีนี่เขาหลวงพ่อเงินตอนสมัยนั้นน่ะ มันยังไม่สวยเห็นนะคือไม่ได้มาจากกองกระสาบไงเพื่อนๆเนี่ยอันนี้หลวงพ่อเงินอันนี้เหรียญแท้นะของผมนะ ผมการันตีอยู่แล้วว่าเป็นเหรียญแท้นี่เหรียญแท้ ดูความเก่าความอะไรเนี่ยดูด้านหลังฮะดูโดนรอยจงรอยจานเนี่ยเพื่อนเนี่ยนะ รอยเสี้ยนอะไรมีหมด เหรียญมันดูสกปรกสกปรกหน่อยเพราะว่าเหรียญแท้มันจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆนั้นเหรียญใหม่มันโอ้โหดูนิดเดียวผมดูเหรียญคุณดูไปคุณไม่มีเหรียญแท้ไงผมไม่มีเหรียญแท้คุณก็ดูไม่ออกแล้วก็คุณก็ตามน้ำไปอหอหมกไปหมดแล้วคุณก็ทำมาหากินก็เก๊ก็เล่นเก๊เก๊ก็เก๊กันหมดเซียนก็ ซื้อมาจากเซียนใช่ไหมคุณก็เชื่อถือเขาก็เซียนรวยไง มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแต่ละคนเพื่อนๆรถบ้านหรูหราอลังการนี่บางคนเงียบๆก็มีนะแบบว่า ทำแบบจนก็มี บางคนก็รวย คุณเห็นรวยระดับอย่างนั้นนะเพื่อนๆนะร้อยล้านผมว่ามีเป็นพันล้านของแต่ละคนนะมีเป็นสิบนะ นี่ อย่างพวกเรามันจน ผมว่ามันจน ผมก็ต้องใช้วิธีแบบนี้ก็ต้องเดินแบบนี้ ผมไม่เดินแบบนั้น เพราะว่า ใช่ไหมผมมีพระแท้ ผมก็ต้องเดินแบบนี้ นี่ ถ้า เนี่ยเห็นไหมไอ้นี่ก็คือเอามาจากนี้แหละ เอกชนก็ตามตรงนั้นแหละที่ผมบอกอ่ะ กรุงเทพสมัยกรุงเทพที่เป็น อะไรนะเขาเรียกพระนครทั้งหมด พระนคร2499อะไรอันธพาลของเมืองอยู่ในยุคนั้นหมดเลยเพื่อนๆแล้วมันจะมีอยู่ตรงนั้นแหละพอดูในหนังก็รู้เรื่อง2499อ่ะใช่ไหมจะมองเห็นชัดเลย มันก็จะมีการเนี่ยแหละปั๊มอยู่ตรงนั้นแหละนี่ปั๊มเอกชนปั๊มอย่างนี้เพื่อนๆเนี่ยมันไม่นูนขึ้นมา มันไม่นูนมันไม่ได้คมชัดนี่ไอ้นี่ของแท้ ผมอะในความคิดเห็นของผมนะผมว่าเริ่มตั้งแต่ปี เหรียญปั๊มนะ2470ขึ้นไปแต่ผมไม่รู้ว่าพ.ศ.ไหนเพราะว่าผมมีเหรียญแท้อยู่2476นี่หลวงพ่อฉิม วัดพารานุภาพจังหวัดปัตตานีไอ้นี่เหรียญแท้นะเพื่อนๆนะเหรียญเนื้อเงินนะเพื่อนๆนะ เนื้อเงินโบราณ เก่าสุดในประเทศไทยเลยถ้าเป็นเนื้อเงินนะเพื่อนๆนะเนื้อเงินเก่าสุด ถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็หลวงอะไรนะหลวงพ่อกันของผมนี่ก็คือเก่าสุดแล้วเก่าสุดในภาคใต้แล้วก็เก่าสุดในทางเหรียญเงินเงินโบราณจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆนี่จะไปออกดำๆอย่างนี้อันนี้ผมรักษาอย่างดีนี่เห็นไหม เห็นไหมอันนี้เป็นเด็กเก่าถ้าพี่เพื่อนดูจากกองกระสาบนี่หลวงปู่ผางนี่กองกระสาบเห็นความนูนใช่ไหมความคมชัดลึกนี่แล้วไม่มีบล็อกหลวงปู่ผางไม่มีบล็อกนะเพื่อนๆนะผมบอกเลยไม่มีบล็อก ไม่มีบล็อกนู่นบล็อกนี่บล็อกอะไรสาระอาบล็อกกรุงเคบล็อกคอติ่งบล็อกสาระอาหน้าตรงไม่มีบล็อกหน้าตรงหน้าเล็กหน้า ไม่มีเพื่อนๆไม่มีบล็อกเดียวมีเหรียญเดียวมีอย่างเงี้ยของผมมีเหรียญอยู่เหรียญแต่เพื่อนๆดูจากกองกระสาบเห็นไหมคมไหมนี่ อันนี้ของผมเหรียญแท้ เนื้อทองคำเขานะ พระเจ้าอยู่หัวทรงกล้องเหรียญทรงผนวกนะความนูน นี่เหรียญปิตาพังพระตานี่ดูก็รู้เพื่อนๆนี่มาจากกองกระสาบแล้วใครทำ ใครนะ เป็นตำรวจท่านสรรเพชรตำรวจทหารเขาทำแล้วเขาไปขอจากกองกระสาบเขาต้องทำเรื่องทำอะไรแล้วเขาเป็นข้าราชการทำได้ถ้าคุณเป็นเอกชนเนี่ยเขาไม่ให้ทำคุณเป็นประชาชนเนี่ยเขาไม่ให้ทำหรอก เขาให้เฉพาะ นี่แหละข้าราชการนะฮะ แต่ก่อน แล้วตอนนั้นอ่ะผมว่ามันอันนี้ผมกะไว้นะประมาณ 2,000 กว่าๆประมาณนั้นแหละต้นๆนะเพื่อนๆน่าจะประมาณ 2,510 เครื่องอ่ะน่าจะมาแล้ว เครื่องปั๊มนะจากโรงกษาปอ่ะคือสั่งมาจากต่างประเทศ เนี่ยเห็นไหมปั๊มจากโรงกษาปอ่ะเพื่อนเห็นความแตกต่างนี่ปั๊มจากโรงกษาปนี่ปั๊มจากโรงกษาปมันนูนเพื่อนๆนี่ปั๊มจากโรงกษาปนี่นูนนี่หลวงปู่แหวนปั๊มจากโรงกษาป นี่เหรียญพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ปั๊มจากโรงกษาปเพื่อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยดูดินูนถ้าเพื่อนๆได้ส่อง เนี่ย ไอ้นี่เหรียญอันเนี้ยเพื่อนๆเห็นนะแล้วเขาอะ หนังสือเพื่อนๆพูดถึงหนังสืออีกนะ หนังสือเนี่ยเขาเอาพระเก๊ทั้งนั้นพระที่เขามีอยู่แล้วเขาก็ปั๊มอยู่แล้วเพื่อนๆเห็นไหมมันหาง่ายขนาดนั้นเลยพระมีหมด ตั้งแต่สมัยไหนมีหมดเพื่อนๆแล้วเอามาถึงก็ถ่ายทำนิตยสารทำเป็นหนังสือของตัวเองกับพระเก๊ทั้งนั้นเพื่อนๆ ก็ตัวเองมีของที่ปั๊มอยู่แล้วก็มีเช่ามาแบบถูกๆก็มีอยู่ไงเช่าเก๊ก็ได้ใช่ไหมฮะเพื่อนๆมันผ่านมานานแล้ว แล้วใครจะไปสนใจสมัยนู้น มันไม่ได้มีราคาเขาเอามาเพื่อปกป้องตัวเองปกป้องครอบครัวแล้วก็อะไรนะ ใส่เพื่อป้องกันตัวเอง จากภัยอันตรายเช่นอุบัติเหตุมั่ง อะไรนะงูป้องกันงูป้องกันสัตว์ร้ายต่างๆใช่ไหมครับเพื่อนๆมันตอนนั้นมันบ้านเมืองมันไม่เจริญมันไม่เหมือนอย่างนี้เขาก็ใส่แค่ป้องกันมันเป็นความเชื่อของเรานี่เหรียญแท้เป็นอย่างนี้แล้วเขาเอาไปถ่ายแล้วเขาเอาเหรียญของเขาไปถ่ายเหรียญเก๊ไปถ่ายในหนังสือแล้วเพื่อนๆก็ไปจำอย่างนั้นแล้วเพื่อนๆก็เล่นอย่างนั้นเซียนมันก็ซื้อได้มันซื้อง่ายมันมีที่แหล่งที่ซื้อแล้วแหล่งปั๊มอยู่แล้ว นะเพื่อนๆก็หนังสือตัวดีเพื่อนๆหนังสือแต่เขาบอกว่าโอ้ยดูพอดูหนังสือเรียบร้อยเพื่อนๆเข้าทางเลยเอ้ยไม่เชื่อใช่ไหมว่า เหมือนเพื่อนๆจะซื้อหลักแสนหรือหลักล้านอ่ะไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาหนังสือให้ดูหนังสือนี่เก่านะตั้งแต่สมัยไหนละตั้งแต่2520 2530โอ้โหมาเหลืองเลยโอ้โหเห็นพองโตเลยคนที่ซื้อโอ้โหน่าเชื่อถือน่าเชื่อถืออ่ะโอเคเลยเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อเลยเอาผมชักเลยล้านหนึ่งโอ้โหโอนเลยแป๊บเดียวอ่ะเพื่อนๆนั่นมันอยู่ที่คำพูดเรานะเพื่อนๆอยู่ที่คำพูดของเซียน เพื่อนๆดูเซียนพูดเพราะจะตายพูดเก่ง พูดเก่งพูดเพราะเคารพนอบน้อมเพื่อนๆเอ้ยแทบจะวางพรมแดงอ่ะถ้าคุณนัดเขาถ้าคุณจะไปซื้อพระของเขานี่เขาจะเดินแล้ววางพรมแดงให้คุณต้อนรับคุณอย่างดีอ้าว เชิญครับพี่ โอ้โหบางทีเด็กอยู่เลยนะอายุ20พี่สวัสดีพี่เชิญนั่งก่อนจิบกาแฟก่อน นะครับโอ้ยเอาน้ำด้วยเอาขนมนะพี่นะอ้าวเดี๋ยวนั่งดูพระกันก่อนก็จะเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆ ก็เหมือนข้าราชการเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ให้เงินเขาไม่คุยด้วยเลยนะพอให้เอาโอเค คุยรู้เรื่องอ่ะนั่งจิบกาแฟก่อนพอคุยเรื่องให้ตังค์แล้วอ้าวคุยรู้เรื่องแล้วแสดงว่ารู้เรื่องแล้วจูนกันรู้เรื่องแล้วเพื่อนๆอ่ะโอเค แล้วเพื่อนๆนะเนี่ยแล้วเพื่อนๆหนังสือเนี่ยตัวสำคัญเพื่อนๆดูเหรียญของผมนี่เหรียญแท้หมดเหรียญจากกองกษาปณ์นี่เหรียญเอกชน ปั๊มจากโรงงานแถวๆนั้นแหละเพื่อนๆในกรุงเทพเก่าๆอ่ะกรุงเทพ สมัยที่เขาเรียกกรุงเทพอะไรนะเขาเรียกพระนครพระนครที่ แดงใบเล่เล่น2499เพื่อนๆนี่เหรียญของผมเหรียญแท้นะเพื่อนถ้าเพื่อนๆสนใจเหรียญไหนก็บอกผม2476มีเหรียญเดียวจบเลยแล้วผมไม่เอามาขายอีกแล้วแล้วไม่ต้องไปขายใครถ้าเพื่อนๆซื้อจากผมถ้าผมไปขายมาถีบหน้าผมได้เลยผมให้เพื่อนๆถีบหน้าผมเลยแต่ถ้าผมเอาไปขายคนอื่นว่ามาจากผมนะเว็บพระนครนะเว็บพระนะเนี่ยแล้วช่องผมราคาพระเครื่อง ก็เพื่อนๆก็มาถีบหน้าผมอันนี้ผมบอกใจในนี้เลยแล้วผมไม่มีลบเพื่อนๆไม่มีลบ ไม่มีลบคลิป ก็จบเลยเหรียญเนี่ย ใช่ไหมฮะมีเหรียญเดียวเนี่ยหลวงพ่อเงินก็เหรียญเดียวหลวงพ่อฉิมก็เหรียญเดียวเพื่อนเนื้อเงินแท้มีพุทธคุณแล้วเพื่อนๆไปเช่าไม่เพื่อนไปเช่าจากเซียนได้ไงเพื่อนเมียนมันหนังสือ มัน พอมันคุย ดูแล้วไอ้ทรงนี้ไม่เชื่อแล้วมันต้องเล่นหนังสือแล้วไอ้นี่ ต้องเล่นคาถามันชักคาถามาปุ๊บหนังสือไงหนังสือคือคาถาของเขาไงเขา <laughs> ลงคาถาหน้าทองเรียบร้อยแล้ว อย่างนั้นนะเพื่อนๆ ของผมดีกว่าคือผมมีประวัติศาสตร์หมดเนี่ยเห็นไหมคุณลุงคนนั้นเขาที่เขาบอกเหรียญปั๊มก็ผมบอกว่าไม่ใช่ปั๊มมันมาตั้งก่อนมันมาตั้งแต่2470แล้วประมาณนั้นเพื่อนๆนี่เพราะเหรียญผม2476มันต้องมาก่อนหน้านั้นเพราะว่าเขาเวลาเขาจะทำก็ต้องเตรียมงาน แล้วบอกว่า200อะไรนะ 2,500 ขึ้นไป 2,500 ได้ยังไงอ่ะเพราะ 2,500 เขาเริ่มแจกเหรียญนี้แล้วเพื่อนๆใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องเตรียมงานเตรียมอะไรเป็นใช้เวลาเป็นเดือนๆแล้วปั๊มมาเท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆก็ปั๊มมาเยอะอ่ะปั๊มเป็นแสนเหรียญนะเพื่อนๆแหมไม่ใช่แป๊บเดียวนะเพื่อนๆนะ มันก็แปลกคนเรามันต้องคิดให้ดีมันต้องเฮ้ยคุณมีของหรือเปล่าคุณมีเหรียญหรือเปล่าถ้าคุณมีอ่ะก็โอเคคุณก็เอามาสิคุณมาเลยมาพูดแล้วก็เอาไปยื่นเอกสารอะไรก็ไม่รู้เอกสารเนี่ยมันไม่จริงหรอกคุณยังไม่ได้เกิดไม่มีใครเกิดขนาดเหรียญแท้ยังคุณยังไม่มีกันเลย แล้วคุณจะบอกว่าเอาหนังเอกสารนู่นเอกสารนี่แล้วก็ยื่นเอกสารอะไรเลอะเทอะเพื่อนๆผมนี่โนเนมนะโนเนมแต่ว่าผมมีของไงเพื่อนๆมีหลักฐานนี่เหรียญแท้เป็นอย่างนี้เพื่อนๆไอเหรียญนั้นมันไม่ใช่เหรียญ25ศตวรรษมันไม่ใช่มันเก๊หมด มันสูงๆคือเหรียญพวกนี้ถ้าเหรียญทองคำนะเพื่อนๆนะ อยู่ใน พระเจ้าแผ่นดินอยู่ใน ท่านนายกสมัยนั้นก็จอมพลป.แล้วก็มีอะไรอีกนะ นักการเมืองทั้งหลายนักการเมืองหลายหลายท่านแล้วก็ อะไรรัฐมนตรีแล้วก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เต็มไปหมด แล้วก็หลวงพ่ออีกอ่ะก็มีอีกที่เขาต้องให้อีก เหรียญทองคำเหรียญทองคำเนื้อเงินเนื้อหน้าก็อยู่ในคนพวกนี้แล้วมันจะไปอยู่ในชาวบ้านได้ยังไงคนนู้นมาถือคนนี้มาถือแล้วมาโพสเพื่อนๆมาโพสมาขาย เดี๋ยวพอโพสนี้ขายเสร็จเดี๋ยวปั๊มขึ้นมาใหม่ต่อเอาขายต่อ มีเป็นร้อยเหรียญคุณจะปั๊มเท่าไหร่ก็ได้แล้วเพื่อนๆคิดว่าเป็นเนื้อเงินเนื้อทองคำแท้ๆผมว่าไม่ใช่นะ ผมมั่นใจ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ใช่เนื้อทองคำ เขาไม่กล้าลงทุนขนาดนั้นหรอกเนื้อทองคำเพื่อนๆแม่ผมยังใส่เสื้อยืดคอย้วยอยู่เลยผมเห็นแต่ละคนนะเพื่อนๆแต่บางคนก็รวยบางคนก็อะไรนะเขาเรียกว่าหลอกตาเป็นคนจนเพื่อนๆโอ้โหบ้านนี่อย่างรวยเลยนะเพื่อนๆนะโอเคนะเพื่อนนะเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ไอ้เรื่องเหรียญปั๊มเหรียญแท้เหรียญเก๊อะไรเนี่ยนะเพื่อนๆนะนี่อันนี้เหรียญเอกชนทำอันนี้เหรียญจากกองกษาปณ์เพราะกองกษาปณ์เนี่ยเพิ่งมา 2,500 กว่า น่าจะประมาณ 2,510 ใช่ไหมฮะแล้วแต่ก่อน ปั๊มก็ของเอกชนก็ปั๊มแบบว่าเหรียญบางๆเนี่ยเหรียญทรงอย่างเงี้ยหมดเลยเพื่อนๆเนี่ยทรงอย่างเงี้ยเนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยดูก็รู้มันต้องแยกแตกต่างกันให้ทุยเนี่ยหลวงปู่ผางเนี่ยปั๊มจากไอ้นั้นอยู่แล้วปั๊มจากกองกษาปณ์ก็ทหารเป็นคนทำพันโทแต่ผมยังหาชื่อยังไม่ได้นะเพื่อนๆนะแต่รู้ว่าเป็นยศพันโทมีคนเคยบอก ผมเคยอ่านแล้วผมลืมไงเสียดายเลยไม่ได้ก๊อปปี้ไอ้นั้นไว้แล้วก็ไอ้นั้นไว้อ่านแล้วลืม ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้วนี่ search หาไม่เจอมันใช้เวลาเนี่ยเพื่อนๆดูนะนี่เหรียญเนี่ยมาดูได้เลยจากเครื่อง ผมดูได้ตามคือถ้าเพื่อนๆเนี่ย มีเหรียญแท้นะเหรียญแท้จากกองกษาปณ์เหรียญแท้จาก ที่เอกชนทำนะ ที่ตอนสมัยพระนครน่ะ โอเคนะเพื่อนๆนะแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะเพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามด้วยกันนะโอเคสวัสดี